ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JBine Channel ครับ และตอนนี้นะคะเราก็ได้เวลากันแล้วนะคะ เย้ เนื่องจากว่าเจ๊ได้ทำการนะคะ ลงคลิปไปแล้วแบบมันมีน้องๆที่ถามมานะคะว่าพี่แจกแต่ใน TikTok เหรอใน YouTube ไม่แจกเหรอพี่ เจ๊ก็เลยจัดการนะคะ นี่คือ EP แรกนะคะที่เจ๊แจกนะคะในคลิปใน YouTube นะคะปกติเจ๊จะแจกแค่เฉพาะ live stream นะคะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์งั้นก็มาจัดการแจกใน YouTube ในคลิปเอานะคะสำหรับใครที่เป็น FC ตัวจริง ใครที่ดูคลิปที่เจเอาลงนะคะเขาจะรู้นะคะว่าทำยังไงถึงจะได้เพชรนะคะเจตั้งกติกาไว้นะคะ ก็คือดูคลิปให้จบแล้วดูว่าเจถามคำถามอะไร จะมีเจจะให้น้องๆนะคะคอมเมนต์นะคะทำตามกฎกติกาทุกอย่างนะคะ ให้ถูกต้อง ถ้าใครที่พิมพ์ไม่ถูกต้องเจต้องขออภัยด้วยนะคะ คงไม่ได้เอา UID น้องมาใส่นะคะเจเอา UID เฉพาะน้องคนที่ทำตามกฎกติกาครบ 3 ข้อค่ะ 1. พิมพ์คำตอบที่เจถามไปในคลิป 2. พิมพ์ UID 3. พิมพ์ชื่อในเกมน้องๆเองมานะคะตามนี้นะคะที่เจ้ถามที่เจ้ตั้งกติกาไว้แล้วมีคนที่ทำตามครบถ้วนนะคะ มีอยู่ 21 คนค่ะ มางั้นเรามาแจกแค่ 21 คนเนี่ยแหละ มีน้อยก็มีโอกาสมากขึ้นนะคะ <laughs> มาสุ่มแจกกันเลยดีกว่าอันนี้คือ EP แรกก็จัดไป 3 รางวัลค่ะ กันแว่ <laughs> มาดูกันว่าใครจะเป็นคนที่ได้ไปค่ะ มาดูดีกว่าค่ะ สุ่มเลยค่ะ คนแรก ใครอ่ะ คนต่อไปค่ะ ดูคลิปจบแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจบินด้วยนะคะ